อ่ะคุณผู้ชมรู้หรือไม่ครับว่าวันที่ 3 ธันวาคมทุกปีฮะถูกกำหนดขึ้นเป็นวันคนพิการสากลโดยในปีพ.ศ. 2525 โดยทางองค์การสหประชาชาตินะครับได้สถาปนาให้วันที่ 3 ธันวาคมของทุกปีเป็นวันคนพิการสากลครับหวังกระตุ้นการส่งเสริมคุ้มครองสิทธิของคนพิการทั่วโลก ข้อมูลจากทางกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการในปี 2567 ประเทศไทยครับมีคนพิการมากถึง 2,186,769 คนนะครับคิดเป็น 3.31% ของประชากรทั้งหมดโดยคนพิการต้องใช้ชีวิตประจำวันด้วยความยากลำบากตามสภาพความพิการที่แตกต่างกันไปไม่ว่าจะเป็นความพิการทางสติปัญญาทางการเห็นทางการได้ยินสื่อความหมายทางการเรียนรู้ทางจิตใจพฤติกรรมออทิสติกและความพิการทางการเคลื่อนไหวหรือว่าร่างกายที่มีจำนวนมากถึง 51% ของคนพิการทั้งหมดนะครับ โดยในประเทศไทยมีสมาคมคนพิการแห่งประเทศไทยองค์กรชาติที่ทำหน้าที่ขับเคลื่อนงานคนพิการทางการเคลื่อนไหวหรือว่าร่างกายได้ดำเนินการหลายโครงการด้วยกันนะครับทั้งในด้านกฎหมายด้านสิทธิด้านการแพทย์ด้านการศึกษาด้านอาชีพด้านกีฬาและในด้านสังคมเพื่อส่งเสริมสนับสนุนพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการครับหากคุณผู้ชมอยากร่วมทำบุญเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนสังคมแห่งความเท่าเทียมในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนพิการให้สามารถอยู่ร่วมกับสังคมได้อย่างปกติสุขและเท่าเทียมกันสามารถที่จะร่วมบริจาคได้นะครับที่บัญชีธนาคารกรุงเทพสาขา5แยกปากเกร็ดชื่อบัญชีมูลนิธิคนพิการไทยเลขที่บัญชีนะครับ 207 409 362 2 โดยทุกยอดของการบริจาคสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้นะครับ